นิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องไม่ใช่สูงหรือต่ำเกินไป
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าไม่ถนัดอย่างของคุณอย่างเงี้ยตอนนี้ต่ำสุดใช่ไหมครับ
ครับ
ขึ้นได้อีกนิดนึง
แต่อย่าให้เกินกำปั้นนะ
ใช่ครับอย่าให้อย่าให้ฝ่ามือกำปั้นเราเนี่ยขึ้นไปแตะกับเพดานนะครับอย่าให้ขึ้นไปแตะให้มีระยะห่างประมาณหนึ่งฝ่ามืออย่างน้อย
อ๋อ ครับอ๋อครับ
นะครับ สมมตินะครับเท่าที่ดูนี้ความสูงน่าจะได้แล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วระยะ
ต่อมานะครับมาดูระยะขานะครับขออนุญาตลองเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกลงไปให้สุดครับกดให้สุดเลยนะ
ครับ
สุดแล้วนะครับสุดละขามีระยะงอถ้าดูแต่ระยะขานี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ขามีระยะงองอละนะครับสมมุติว่าขาเราเท่านี้ก่อน
อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าดูนะเดี๋ยวผมเชื่อว่าจะต้องปรับขึ้นมานิดนึงปรับเข้าไปอีกนิดนึงต่อมาระยะแขนครับใช้วิธีการนะครับเอาสูงต่ำก่อนครับนะครับโทษนะครับอ่า ลองจับครับจับระดับสูงต่ำที่ที่คิดว่าถนัด
อืม
นะครับตรงไหนครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับให้นำข้อมือครับวางทาบไปบนกึ่งกลางของพวงมาลัยครับ
อ๋อ
เท่ากับกึ่งกลางบนนี้ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้อันนี้ถ้าจากดูนะครับอันนี้คือ ต้องยืดหัวไหล่มาครับคือต้องคุณต้องยืดแขนออกไปเยอะ
อือฮะ
ซึ่งพอคุณเลื่อนลงมาจับแขนจะอยู่ในลักษณะค่อนข้างไกลไปนิดนึง
ครับ
นะครับ นะครับไกลไปนิดนึงถ้าเวลาขับหนึ่งคืออาจจะเมื่อยมากกว่ากับสองเวลาถ้าหักหลบเร็วๆนะครับลองลองจับอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วหักหลบหักซ้ายสุดครับ นะครับซ้ายสุดสุดแล้วใช่ไหมครับสุดหัวไหล่ยังครับหัวไหล่ตึง
ครับ
นะครับอ่าอันนี้นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าหักมาละ ไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบพอดี
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะได้ประมาณร้อยสักร้อยหกสิบองศา
ครับ
นะครับอ่าอันนี้คือศูนย์ใช่ไหมหักมานี่คือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
ครับ
นะครับลองปรับเบาะให้เข้าใกล้อีกนิดนึงครับนะครับครับดันดันเข้าไปหาอีกนิดหนึ่งโอเคพอครับพนักพิงหลังได้ไหมครับ
ครับ
ระยะนี้คือความความตรงของหลังพอหรือยัง
พอแล้วครับพอ
พอแล้วนะครับอ่าคราวนี้จับที่เดิมนะครับแล้วลองหักหลบใหม่นะครับหักหลบหักหลบแบบเมื่อกี้ใหม่ครับหักหลบสุดหัวไหล่ครับให้หัวไหล่ จะเห็นได้ว่าองศาเพิ่มขึ้นละเห็นไหมครับ
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเราเข้าไปอีกใกล้อีกนิดนึงนะครับแต่ต้องดูระยะขาด้วยนะเพราะของคุณนะเป็นคนขายาว
ครับ
นะครับชั้นขาอาจจะเริ่มติดละ
อือฮึ
อาจจะได้เข้ามาสุดแค่นี้
ขาจะติดพวงมาลัยอะ
นะเพราะเนี้ยใช่ใช่ครับมันติดพวงมาลัยอันนี้ขึ้นอยู่กับสรีระครับ
อ๋อ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้นี่คือเราทาบเพื่ออะไรนะครับตรงเนี้ยที่บอกว่า
อันนี้ทาบเพื่ออย่างนี้ครับ การทาบนะครับสมมุติผมอ่ะ อย่างแรกหัวไหล่นะครับให้ใกล้เคียงกับเบาะนะครับคืออย่าอย่ายื่นหัวไหล่ออกมาเยอะ
อือฮึ
นะครับให้หัวไหล่เนี่ยยังอยู่ใกล้เบาะนะครับแล้วทาบครับพอทาบเสร็จแล้วถ้ามันทาบได้ถ้ามันทาบได้เลื่อนลงมาปุ๊บมันจะพอดีครับ
ตำแหน่ง ครับ
แต่ถ้าคุณทาบไม่ได้คือหมายความว่าคุณจะต้องยื่นหัวไหล่ออกไปอย่างนี้
ครับ
เนี่ยแสดงว่าทาบมาแล้วมันจะไกลไป
อือฮึ
นะครับคือแขนอาจจะงอเหมือนกันแต่มันอาจจะงอไกลไปหน่อย
อืม
นะครับซึ่งเวลาหักเลี้ยวหักหลบหนึ่งคือคุณต้องใช้แรงเยอะกว่า
อือฮึ
นะครับเพราะเวลาเราถือของใกล้ๆหรือเราออกแรงเขาเรียกอะไรครับแขนงอ
ครับ
มันจะมีแรงมากกว่าตอนแขนตึง
อืม
นะครับแล้วก็หักเลี้ยวได้องศาเยอะกว่า
ครับ
นะครับ อันนี้ขออนุญาตพวงมาลัยขึ้นสุดหรือยังครับ นะครับลองยกขึ้นสุดครับ
ครับ
อ่าโอเคอันนี้เนื่องจากขาคุณยาวนะครับ
ครับ
ช่วยได้โดยการนะครับ ดึงพวงมาลัยขึ้น
ครับ
นะครับหรือถ้าอยากช่วยอีกก็ต้องลองหาระยะเช่น ปรับต่ำลงไปเหมือนเดิมแล้วเลื่อนเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้แขนใกล้ขึ้น
ครับ
นะครับอย่างนี้ได้นะครับลองต้องค่อยๆลองหาครับ
โอเค
นะครับนะครับ ต้องถามว่าพอนั่งแล้วเนี่ยรู้สึกสบายไหมตอนก่อนอื่นต้องถามคนขับก่อนว่ารู้สึกสบายไหมกับท่านี้
งั้น สบายนะครับ
นะครับถ้ารู้สึกสบายถ้าพร้อมแล้วรู้สึกเชิญครับ headrest นะครับถ้าถูกต้องนะครับ headrest ของคุณต้องขึ้นมาเพราะคุณตัวสูงนะครับ
ให้มันรองรับตรง
ให้มา support ตรงตรงหลังศีรษะพอดีนะครับไม่ใช่ให้ headrest อยู่ตรงคอนะครับแต่อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยอาจจะได้เพราะผมตัวเตี้ยกว่า
อืม
ก็คือเข้าละหัวอาจจะพอดีเข้า headrest พอดี
ครับ
นะครับ
อะไรครับ
ได้ครับถ้าพร้อมเชิญครับ เดี๋ยวนี้จอดต่อท้ายเขานะครับให้เขาไปทดสอบให้เสร็จก่อน แน่นอนครับว่าเป็น Fortuner วงเลี้ยวกว้างกว่ารถเก๋งนะครับ ลองดูแล้วกันหัก หลบไปมาในระยะสิบเมตรเท่ากันกับรถเก๋งเป็นยังไง
ครับ
นะครับ เชิญครับตัวพวงมาลัยเป็น power น้ำมันนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไฟฟ้า
ไม่ใช่ไฟฟ้าครับ
แต่มันก็ไม่ได้หนักมาก
ไม่ได้หนักใช่ครับนะครับ ชิดขวาแล้วจอดรอครับ ต่อมานะครับคราวนี้ เอ บี เอส มีเหมือนกัน เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ทั้งสามคันที่รับรองมีเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือระบบขับเคลื่อนครับตอนนี้ Fortuner เนี่ยเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อคุณเบรกและหักหลบแล้วนะครับอาการรถอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเชิญครับ สามสิบครับ เบรกหักหลบครับหลบด้วยครับขวาครับขวาครับขวาไว้ครับ
โอเค
นะครับ
อื
ไม่เป็นไรครับนะครับ
ม
ถ้าพร้อมแล้วไปต่อครับนะครับ
เดี๋ยว ลองนี่ใช่ไหมครับ traction
ครับใช่ครับ traction control ครับ นะครับ ด้วยความที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วมีกำลังเยอะกว่า ฉะนั้นรถจะมีอาการท้ายนะครับ มีอาการท้ายปัดมากกว่า แต่ระบบก็ยังช่วยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยกคันเร่งครับ ไปครับ แจ้งครับ ไพลอนล้มที่เวทเบรกครับ จอดรอครับ ต่อมานะครับ slalom นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ความเร็ว หกสิบ ไปได้เท่ากันนะครับ ลองดูการเกาะถนนการทรงตัวของรถนะครับ เชิญครับ
ไม่ใช่อะไร
ดีครับ ตรงเข้าไปครับ ความเร็ว หกสิบ แล้วหักหลบนะครับ ดีครับ เบรก กลับรถครับ จอดรอนะครับ คราวนี้เลือกโหมดได้นะครับ ตัวรถมีโหมดให้เลือกนะครับ ระหว่าง Eco Power หรือ Normal นะครับ ที่เราขับมาเมื่อกี้ทั้งหมดคือโหมด Normal นะครับหมายความว่าอัตราเร่งการตอบสนองการเร่งก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ถ้าคุณเลือก Power นะครับ ก็จะรู้สึกว่ารถเนี่ยตอบสนองเร็วขึ้นเร่งเร็วขึ้นนะครับ จะลองดูก็ได้
ลอง power ครับ
ครับ เชิญครับ ถ้าพร้อมก็เร่งได้เลยยังครับ ลองเบรกในน้ำเหมือนคันแรกก็ได้ครับ ลองดูครับจอดรอครับ ด้านในได้เลยครับ ตรงสีแดงครับ เอาละจอดรอตรงนี้ครับ คราวนี้นะครับ อาการตรงนี้ต่างกันไปเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมแจ้งอาการเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะ
ครับ
สำหรับรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ การเสียการทรงตัวมักจะมีอาการคือหน้าดื้อโค้ง
อือฮึ
คือพุ่งตรงออกไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังจะมีอาการอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คืออาจจะมีการท้ายปัดนะครับ
หายไป
แต่ทั้งสองอาการนี้เกิดขึ้นได้กับรถทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะขับหน้าขับหลังขับสี่เกิดได้หมดนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขับเหมือนเดิมนะครับ เข้าโค้งไปนะครับ คราวนี้ลองดูคือไม่ต้องแก้พวงมาลัยนะครับ เช่นคุณเลี้ยวเข้าโค้งไปละ
ราคาไว้เลย
นะครับ ลองคาไว้เลยนะครับ
ครับ
พอท้ายปัดลองดูแล้วกันว่าระบบมันช่วยยังไง คือสมมุติว่าคนขับแก้ไม่เป็น
อือฮึ
นะครับ เชิญครับเตรียมตัวครับ เร่งครับ อืม ยกคัน
อ๋อ
ชัดไหมครับ
ครับชัดเลย
ชัดเลยนะครับ
ชัดเลย
ชัดเลยนะครับ
อืม
จะลองอีกรอบไหมครับ
ลองก็ได้ครับ
ครับ รอบนี้อาจจะลองแบบเหมือนชีวิตจริงก็ได้นะ คือพอคุณรู้ตัวว่ารถเริ่มเริ่มเสียการทรงตัวสไลด์เนี่ยให้คุณยกคันเร่งนะครับ ลองดูความต่างแล้วกัน เร่งครับ ยกคันเร่ง เห็นไหมครับ
เหมือนดิฟ
รถมันจะหยุดการสไลด์มากกว่านะครับ
ครับ
มันจะควบคุมได้ง่ายกว่า นี่คือความต่างในขณะที่คนขับเหยียบคันเร่งค้างกับยกคันเร่ง
อ๋อแล้วถ้าไม่มีตัวช่วยเมื่อกี้คือปั่น
นะครับ หมุนครับ อาจจะหมุน คือหมุนหรือไม่หมุนขึ้นอยู่กับคนขับแล้วครับว่าคนขับจะควบคุมได้ไหม
ครับ
นะครับ อย่างเมื่อกี้พอเราเปลี่ยนเป็น power เราจะรู้สึกว่าเป็นไงครับ ออกตัวแล้วรถมีการดึงมีการกระชากมากกว่า
ครับ
นะครับ ถ้าเราต้องการความนุ่มนวลเราเลือก Eco ครับคราวนี้วิ่งเลนนี้ได้แล้วนะครับนะครับ เลนที่เป็นลูกคลื่นเชิญครับ เอาละเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนขวานะครับ แล้ววิ่งทางที่เป็นทางก้อนหินแบบเมื่อคันเมื่อกี้ครับความเร็วสัก
ตรงนี้เลย
สามสิบสี่สิบ ก็ได้ คุณจะได้เห็นว่าความนุ่มนวลต่างกันนะครับ เร่งครับ ลองดูได้ เห็นไหมครับ อันนี้การซับแรงกระเทือนจะดีกว่า
ครับ
นะครับ แน่นอนเพราะว่า Fortuner มันถูกออกแบบมาสำหรับการวิ่งถนนในลักษณะนี้ด้วย
ครับ
นะครับ
โอเค
ครับ อันนี้ไม่ทราบมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ในจุดไหน
อ่า ตัว manual นี่คือเรากดตรงนี้มันก็ใช้งานได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ Paddle Shift ก็คือใช้งานได้เลยครับ
ไม่ต้อง
ในขณะวิ่งไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ที่หัวเกียร์ก็ได้
กด หรือตรงนี้ก็ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ถนัดครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับอีกอย่างนะครับไอ้ที่มีระบบดับเครื่องเองเวลารถติดนะครับไอ้
ครับ
stop เลย
สองจุดเอ่อสองจุดสี่ใช่ไหมครับ ไม่มีครับ
อ๋อ
ครับ มี สองจุดแปด
สองจุดแปด
ครับ
ทำมา
ขอขอลองนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ขับมา สาม รุ่นคิดว่ายังไงบ้าง ก็น่าจะเห็นความแตกต่างชัดนะครับ ในแต่รุ่นก็จะมีมีลักษณะเฉพาะตัว
ครับ
นะครับ คือถ้าชอบความนุ่มนวลความแรงความหรูหราก็ต้อง Camry นะครับ
อืม
แต่ถ้าเรื่องของการใช้งานอเนกประสงค์ในสภาพทุกพื้นที่นะครับ ก็ต้องเป็น Fortuner
ครับผม
นะครับ
สงสัยที่บอกว่า Fortuner จะมีความนุ่มนวลกว่านี่คือยังไงนะครับ
อ๋อ อย่างนี้ครับ
ที่ถนนไม่เรียบ
เมื่อถนนไม่เรียบใช่ครับ หนึ่งคือยาง Fortuner มันเป็นยางแก้มหนากว่าครับ
อืม
ฉะนั้นการรับรับแรงกระแทกหรือการที่พื้นมันไม่ขออนุญาตสมมตินะครับ สมมติพื้นมันไม่เรียบ พื้นเรียบอย่างนี้ครับ มันมีหินขึ้นมานะครับ
อืม
ยางที่แก้มหนานะครับ การยุบตัวของยางมันก็จะได้เยอะ